ในกลมได้เลยพี่อย่าไปนอกกลุ่มอ้าวเมื่อกี้บอว่าพบบิ๊เลยสันี่สักเคดิตหน่อบิ๊กไปว่าะไรอะไม่รู้เหมือนกันตายกิวเอาพ่อไปเอาพ่อตายบิ๊กร้องเได้กัา

ถ้าเกิดเรื่องกับบ้านดีนะไม่อยากข่าวคุณเพียรผมไม่เป็นไรคุณก็ปากมาหรือไม่จำได้โดยละม่อมไอ้ลูกจินแม่ขอบคุณที่ร้องเพลงนี้ฟังจนแก้วจน้ว อาตาเป็นแก้วไหนๆก็แก้วไนๆก็ี่ก็ไัปแล้วครับเฮ้ยเอเฮ้ยเฮ้ยสามตัวปลาปูนี่ไอ้นี่ไขคีดอยู่ไหมเนี่ยช้อนหน่อยช้อนน่อยยกยกแก้วยกแก้วเอาใช่ไี่พูดดีเออสุขสุขคีสุขล้งขอให้ฮไขมีสังค์งหน้าพันโถโอเค